สวัสดีครับผู้กองทำเกษตรมานะครับวันนี้ ผมจะพามา เพาะ กบในกล่องโฟมนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ฝนตกนะครับช่วงนี้นะครับพายุเข้านะครับ โนรูนะครับผมจะลองเพาะนะครับล็อตสุดท้ายนะครับของปีนี้ ไม่รู้ว่าจะ ได้ลูกหรือเปล่านะครับแต่ลักษณะของตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวผู้นะครับค่อนข้างที่จะ พร้อมสมพร้อมในการผสมพันธุ์มากนะครับตัวเมียเนี่ยอ้วนปิ้งเลยนะครับดูครับตัวเมียเนี่ย ท้องนี่แดงเลยนะครับเห็นไหมครับไข่น่าจะเต็มท้องเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับไข่นี่น่าจะ น่าจะเยอะพอสมควรนะครับดูแล้วตัวเมียเนี่ยตัวเมียได้ปีนึงแล้วนะครับเลี้ยงมาเนี่ย ครบขวบปีนะครับ ล็อตสุดท้าย สำหรับปีนี้ จะได้หรือเปล่านะครับเพราะแบบวิธีแปลกๆนะครับเพาะในกล่องโฟมนะครับดูว่าถ้าเขาเห็นสีขาวๆเลยเนี่ยเขาจะไข่ไหมนะครับ ก็ต้องทดลองนะครับถ้าทำได้ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับถ้าไม่ไข่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันปลาย ปลายปีแล้วนะครับถ้าไข่ก็ดีนะครับไม่ไข่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็เอาใส่ไปเลยนะครับกล่องโฟม ที่เพาะใส่ตรงนี้เพราะว่าเราเพาะแค่ ตัวเดียวเองนะครับกล่องละตัวนะครับตัวเมียนะครับ เอาตัวเมียไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปจับตัวผู้นะครับ รอบสุดท้ายของปีนี้นะครับไม่รู้จะได้ ได้ลูกหรือเปล่านะครับเห็นฝนตกนะครับตัวตัวเมียนี่ก็ไข่ แน่นเลยนะครับตัวผู้ก็ ร้องระงมนะครับช่วงนี้ ก็ลองดูนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับขนาดยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปใส่คู่นะครับตัวเมียขึ้นโคมกันแล้วนะครับแสดงว่า สงสัย น่าจะ ได้เสียครับวันนี้ เพาะใส่กล่องโฟมนะครับ ลองดูนะครับ ตัวผู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะเลือกเป็นกบนานะครับที่มันสีแปลกๆนะครับผมจะเก็บไว้นะครับ ผมจะเก็บไอ้ตัวสีแปลกๆไว้นะครับเพราะว่าผมว่าสีสันสวยดีนะครับตัวสีดำๆสีเทาๆธรรมดาผมจะไม่ค่อยเก็บนะครับผมจะเก็บแบบ สีแปลกๆไว้นะครับ เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ นี่นะครับปล่อยลงไปแล้วนะครับใส่น้ำสักประมาณสักสิบเซนนะครับอย่าไปใส่เยอะนะครับใส่เยอะมัน มันจะจมน้ำตายนะครับเดี๋ยวตัวผู้กดตัวเมียจมน้ำตายนะครับก็ลองเอาใส่นิดเดียวดูนะครับ ตอนนี้ประมาณสัก สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับสี่โมงเย็นแล้วนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็จนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะเอาออกนะครับ อันนี้บ่อตัวผู้นะครับ เนี่ย ตัวผู้นะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็เอานิ้วสอดตรงใต้คางนะครับ ถ้าเขากอดนิ้วเราแสดงว่าเขาพร้อมผสมพันธุ์นะครับ นี่นะครับ เนี่ย ลักษณะนี้นะครับถ้ากอดแน่นๆเนี่ย ใช่เลยนะครับ พร้อมผสมพันธุ์นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปผสมกับตัวเมียได้นะครับ การผสมพันธุ์มัน ตัวผู้เนี่ยมันจะเอาขาเนี่ย กอดหลังตัวเมียไว้นะครับ แล้วเอาเอามือกอดไว้นะครับ แล้วขาถีบไข่ออกนะครับ บีบบีบไข่ออกนะครับ ตัวเมียเมื่อมันไข่เสร็จแล้ว ตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อใส่นะครับ มันไม่ได้ผสมภายในนะครับ มันผสมอยู่ข้างนอกนะครับ ไข่ที่มัน ที่มันผสมเสร็จนะครับ มันจะจมนะครับ มันจะหนักแล้วก็จะจมลงไปข้างล่างนะครับ มันจะเป็นไข่ดำๆนะครับ อันนี้เช็คตัวผู้นะครับ เอาตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้สองตัวนะครับ ต่อบ่อนะครับ น่าจะพอดีนะครับ ถ้าตัวต่อตัวเผื่อมัน มันไม่ มันไม่ผสมตัวนั้นมันก็จะฟาวไปนะครับ อันนี้รอบสุดท้ายนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ตัวผู้สองนะครับ ตัวเมียหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับกล่องโฟมธรรมดานะครับ ที่เหลืออยู่ที่บ้านเรานะครับ ลองมาทำดูนะผมเคยผสมใส่บ่อปูนบ่ออะไรมันก็ มันก็ได้ปกติครับมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ได้ปกตินะครับ ใส่ ใส่บ่อซีเมนต์ ใส่บ่อปูน ใส่บ่อพะยางใส่อะไรได้หมดนะครับ แต่อันนี้กล่องโฟมผมยังไม่เคยทำนะครับ ผมก็ลองดูสักหน่อย เพราะมันเป็นสีขาวๆนะครับ ถ้ามันเจอสีขาวแล้วมันจะไข่ไหมนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ